พี่แดน เรา ต้องอยู่ที่นี่กันจริงๆเหรอคะ
เดี๋ยวถ้าเรื่องมันเงียบเนี่ยพี่ทำผลงานดีๆยังไงเขาต้องอยากได้พี่กลับไปอยู่แล้ววิ
พี่แบบนี้จะมีผลงานดีๆอะไรพี่ทำ
ไอ้ตามันแหกคุกออกมาแล้วพี่ มันหนีเข้าป่าฮาลาบาลา
สายของผมรายงานมาว่าไอ้ตับตาไฟเนี่ยจะใช้อุโมงค์เก่าในป่าเป็นเส้นทางหลบหนีไปมาเลย
ผมว่าเราจะต้องหาพานนำทางเข้าไปครับ
มึงแน่ใจแล้วใช่ไหม ที่จะไปที่นั่นนะ
ไม่มีใครอยากเข้าไปในนั้นหรอกครับ มันคือหมู่บ้านของพวกบาเตาะเผากินคนครับ พวกบาเตาะเลี้ยงผีด้วยศพที่มันหามาได้
ใครอะ ไหนวะ
พี่แดน
มึงก็มีหน้าที่ของมึง ส่วนกูก็มีหน้าที่ของกู
ทุกคนหายไปกันหมด
อูวาลู
ไอ้สัตว์ไอ้
มึงกำจัดปีศาจภายนอก ปีศาจภายในตัวมึงมันจะโตขึ้น
ปล่อยให้มันมาโตอยู่ข้างในเดี๋ยวก็ปล่อยแม่งไปเพ่นพ่านข้างนอก
เชี่ยตั้งสติดีๆค่อยๆคิด ว่ามึงมาอยู่ตรงเนี้ยได้ยังไง